HORO BRIEF สรุปดวง 10 นาทีกับจารย์มุก
ขอต้อนรับชาวช้อนส้อมเข้าสู่รายการ HORO BRIEF ค่ะ
ค่ะราหูย้ายวันที่ 17 ตุลาคมนะคะ
ราหูเป็นดาวแห่งทางโชคลาภและดาวแห่งการลุ่มหลงมัวเมา ครั้งนี้ย้าย 17 ตุลา 2566 เวลา 6:22 น.
แต่ละลัคนาราศีนะคะ ดวงจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเข้าไปฟังเนื้อหากันนะคะก่อนเข้าเนื้อหาค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กให้พวกเราด้วยและทีมงานค่ะ ลัคนาราศีเมถุนค่ะ
สวัสดีค่ะชาวช้อนส้อมเมถุนทั้งหลาย
ราหูย้ายวันที่ 17 นี้จะเป็นอย่างไรคะอาจารย์มุก
ราหูหมายถึงดาวแห่งมหาลาภมหาลาภเลยต้องบอกงี้ก่อนนะคะ แต่หลายคนกลัวราหูเพราะอะไร เพราะราหูหมายถึงสิ่งมัวเมาด้วย
ค่ะ
มัวเมาคลุมเครือ
เงามืด
เงามืดแล้วค่ะแต่จริงๆแล้วราหูถือว่าเป็นดาวที่บ่งบอกถึงเรื่องของไหวพริบปฏิภาณนะคะ
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยจะบอกว่าการที่ราหูย้ายในแต่ละครั้งอ่ะเราอย่ากลัวค่ะ เพราะว่าเขามีทั้งเรื่องดีมาด้วยเช่นกัน
ค่ะ
นะคะ สิ่งแรกสำหรับชาวเมถุน เมถุนราหูเข้ามาในตำแหน่งการงานค่ะ ความวุ่นวายความเปลี่ยนแปลงนะคะ ผันผวนเปลี่ยนแปลงมันเข้าไปที่ การงานอย่างแน่นอนสำหรับคำว่าการงานคืออะไร มันจึงการงานมันถือสิ่งทุกอย่างที่คุณรับผิดชอบหน้าที่ของคุณ สิ่งที่คุณกระทำอยู่นะคะสำหรับคนที่บอกว่าเป็นแม่แม่เฉยๆไม่มีงาน
ค่ะ
มันจะกระเทือนไหมกระเทือนแน่นอนค่ะ งานคุณมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ แล้วราหูมาจากสุภะค่ะ คือมาจาก ผู้หลักผู้ใหญ่ มาจากต่างชาติต่างถิ่นต่างแดน เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ราหูย้ายข้อดีข้อแรกมหาลาภมาจากงาน มาจากงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศมาจากการเดินทาง
ค่ะ
มาจากผู้ใหญ่
ค่ะ
มาจากสิ่งที่ตัวเองมีความใฝ่ฝันและอยู่ดีๆ ครั้งนี้ก็อยากจะทำมัน
Passion
ใช่อยากจะทำมันความลุ่มหลงในงานบ้าคลั่งในงาน อยู่ดีๆก็รู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งเนี้ยต้องทำแล้ว มันเป็นสิ่งที่ฝันมานานแล้ว มันต้องสำเร็จ
สวรสแล้ว Passion
อ๋อใช่ ปล่อยเขาไปนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละค่ะ เขากำลังก่อตั้งละแล้วบวกกับดาวพฤหัสนะคะ
ค่ะ
ที่ราหูย้ายออกจากพฤหัสแล้วแล้วอยู่ในภพลาภะนั่นก็คือโอกาสที่คุณมองว่าคุณมี แต่คุณไม่ได้ทำสักทีอ่ะเข้าใจป่ะคุณไม่ได้ทำสักทีตอนนี้คุณได้ทำแล้วมันถึงเวลาที่มันได้เปลี่ยนจริงๆนะคะ
ค่ะ
อันเนี้ยคือแบบโดนเต็มๆของคุณ และจะบอกว่าการเปลี่ยนในครั้งนี้ค่ะนำพาซึ่งโชคลาภแน่นอน เป็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงที่บวก เพราะฉะนั้นการเสริมดวงต้องเข้า เพราะว่าราหูถ้าจะให้เขาเสริมให้คุณบวกคุณก็ต้องเสริมให้ดีค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปฟังท้ายคลิป ค่ะ
แล้วมีอะไรที่ควรระวังไหมคะ
สำหรับการที่ราหูย้ายเนี่ยคนที่ควรระวังนะคะ ก็คือการที่ดาวตั้งรับ เราต้องมาดูก่อนว่าดาวตั้งรับของคุณเนี่ยเป็นยังไง นะก็คือพื้นดวงนั่นเองต้องผูกดวงนะคะของแล้วท่านนี่ต้องผูกดวงพื้นดวงของคุณถ้าเกิดสมมติว่าดาวตั้งลาปไม่ใช่คู่ศัตรู
ค่ะ
และเป็นคู่เสริมกันเพราะฉะนั้นรับรองว่าการงานของคุณนะมีการเสริมไปในทางที่ดีอย่างแน่นอนแต่ถ้าดันเป็นคู่ศัตรูนี่แหละที่เป็นเรื่องที่น่ากังวลนะคะอย่างเช่นถ้าเกิดสมมติว่าคนคนนั้นมีดาวจันทร์อย่างเงี้ยเข้าไปอยู่ในกรรมะเพราะฉะนั้นโอเคข้อดีมีก็คือคุณมีโอกาสที่จะเจอในเรื่องของ
ค่ะ อืม ค่ะ
เงินผลประโยชน์รายได้ที่อาจจะเป็นในเชิงของงานที่มีผลประโยชน์ร่วมกันมี partner เจอคนที่แบบได้รับแชร์สัดส่วนแบ่งเค้กเท่าๆกัน
อ่ะ
เงินคุณมีโอกาสได้และได้มาอย่างลับๆแบบเนี้ยเข้าใจไหมกับงานแต่ข้อเสีย
ค่ะ แต่ข้อเสีย
ถ้าคุณ มีคู่แล้ว
ค่ะ
คุณมีโอกาสเจอชู้เจอกิ๊ก มีเด็กเลี้ยง
อ่า
อย่างเงี้ยอันตราย
อันนี้ก็คือยกตัวอย่างสำหรับพื้นดวง
ยกตัวอย่าง สำหรับผืนดวงอันตรายอันนี้ยกตัวอย่าง
นะคะ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมาดูกันอีกทีว่าพื้นดวงเป็นอะไรแต่ทางนี้ทั้งนั้นบอกเลยค่ะว่าราหูมันมาพร้อมกับความมัวเมาลุ่มหลงด้วยเช่นกันนะคะดังนั้นเนี่ยหากงานของคุณเนี่ยเป็นงานในเชิงของ ที่มันเสี่ยงกับความแบบผิดกฎหมายเยอะๆอ่ะให้ระมัดระวังเพราะยังไงก็ตามดาวพฤหัสทับตัวคุณอยู่นะถ้าเกิดว่างานของคุณเนี่ยมีความเสี่ยงทำอะไรที่เกี่ยวกับการผิดกฎหมายอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่าคุณมีโอกาสมากเลยค่ะที่จะได้ดึงเข้าไปในสู่
อืม
พื้นที่ที่ค่อนข้างเทาแล้วก็ grey area
อืม
อันนั้นแล้วแต่วิจารณญาณของคุณอีกที
ค่ะ
นะแต่ยังไงก็ ให้ระมัดระวังค่ะ
ค่ะซึ่งถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะผูกดวงหรือว่าดูดวงส่วนตัวนะคะก็สามารถแอดเข้ามาในแอปสีเขียวนะคะ @HoroBrief ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะ
อาจารย์เจาะเดือนตุลาให้หน่อยค่ะ
ได้เลยเอาเรื่องอะไรก่อนดีคะชามพลอย
เอาเรื่องการงานค่ะ
การงานดาวพฤหัสเป็นราชาโชคแล้วแถมราหูย้าย17ตุลาเข้าไปทำให้การงานของคุณนั้นนะมีการเปลี่ยนแปลงปั่นป่วนเพราะฉะนั้นบอกเลยค่ะงานคุณไม่นิ่งแน่งานคุณเนี่ยมันไม่นิ่งมาตั้งแต่ปลายเดือนกันยาแล้วเพราะว่า
ค่ะ อืม
ราหูเขาก็ขยับขยายขยื่นอะไรกันมาตลอดนะคะ
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยแต่ว่าข้อดีก็คือดาวพฤหัสไปอยู่ลาภะแล้วราหูแยกออกไปละโอกาสที่มันมาเห็นเป็นเงาเงา
อืม
เห็นเป็นแบบจางๆอยู่ตรงนู้นตอนนี้ควันเงามันเริ่มคลี่คลายมันเริ่มชัดเจนโอกาสและงานของคุณคุณได้คว้าแล้วคนตกงานได้งานแน่นอนต้องบอกงี้ก่อนนะคะคนที่บอกว่างานมีปัญหาอยู่รับรองว่างานเริ่มมีการคลี่คลาย
ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นทิศทางที่ดี นะแล้วงานที่เกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างประเทศ อะไรพวกนี้ดีลกับคนที่ทำงานในองค์กรต่างชาติอันเนี้ยดีนะแล้ว คนที่มีงานประจำเนี่ย จะมีโอกาสเปิดงานใหม่มีงานพิเศษมีงานเสริมมีงานเพิ่มเติมด้วย
อื ม
คือจะไม่ได้มีแค่งานเดียวจะมีโอกาส เข้ามาในชีวิตมากมากเลยทีเดียวค่ะสำหรับชาวเมถุน
ค่ะ เมถุน การเงินเป็นยังไงคะอาจารย์
การเงินเนี่ยก็ดีเหมือนกันแต่ว่าดันเป็นนิดนะแต่เข้าไปในปุตตะนั่นนี่คือเงินของคุณเนี่ยจะมาทีละยิบทีละย่อยทีละหน่อย นะคะภาพที่จะเห็นเลยอันนี้เราพูดถึงภาพรวมไม่ได้พื้นดวงนะคะแต่ถ้าพื้นดวงใครเนี่ยเราเอาง่ายๆพื้นดวงบางคนเนี่ยการเงินเขาดีมาก
ค่ะ
ไอ้สิ่งทำนายเนี่ยคำว่าเล็กทีละนิดทีละหน่อยมันอาจจะหมายถึงหลักล้านก็ได้
อืม
นิดหน่อยเป็นหลักล้านบางคนเป็นหลักแสนบางคนเป็นหลักหมื่นบางคนเป็นหลักร้อยบางคนเป็นหลักพัน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วแต่แต่ละคน
บางคนเป็นหลักบาท
อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ยังไงก็ตามมันจะแบบเป็นงานเงินที่เข้ามา
ค่ะ
นะมันจะเข้ามาเหมือนโอกาสมันเริ่มมามากขึ้น
อ่า
ลูกค้ามันเริ่มหลากหลายมากขึ้น
ค่ะ
อาจจะมีลูกค้าเด็ก จับลูกค้ากลุ่มเด็กมากขึ้นก็มีนะเพราะดูเหมาะมากกับการจับลูกค้ากลุ่มเด็กมากขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเข้ามาหลายช่องทางค่ะ
ค่ะ
มันจะมีการเงินเนี่ยของคุณจะมีการเข้ามาอยู่หลายช่องทาง
แล้วคู่รักล่ะคะความรัก
ความรักเนี่ยจริงๆแล้วเขาเมถุนมันดีมาเรื่อยๆอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ไอ้คำว่าดีอะนะคะอาจจะ ไป บางคนคำว่าดีอาจจะดีอาจจะเจอคนที่ใช่แต่อาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้ว
อ๋อ
ก่อนหน้านี้เขาเรียกว่าความแบบชัดเจนมันยังไม่เข้าหรือบางคนอาจจะติดอะไรติดในเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ
ติดในเรื่องของแบบทุกอย่างมันยังไม่โฟล์แบบไฟเขียวแบบ ฟิวอย่างเงี้ยเข้าใจปะบางคนเป็นไฟเหลือง
อ
บางคืนเจอคนที่ใช่แต่ยังมีไฟแดง
ม
เข้าใจไหมที่ผ่านมาแต่พอราหูย้ายเท่านั้นแหละ
ไฟเหลืองไฟเขียว
อยู่ดีๆไฟเหลืองเป็นไฟเขียวไฟแดงอาจจะเป็นไฟเหลือง
อ่า อ่า
หรือไฟแดงอาจจะปุบปับผับพันผลหันพันแล่นกลายเป็นไฟเขียวเลย
อืม
แบบงงๆเพราะฉะนั้นนะคะต้องบอกให้ชาวเมถุนทราบค่ะว่าข่าวดีเรื่องความรักของคุณกำลังมาแล้วค่ะ
อืม ค่ะส่วนคนโสด
โสดสนิทก็บอกเลยว่ามีโอกาสเจอคู่นะคะไอคนที่ไปแอบชอบใครอยู่นะหรือว่าคุยกันลับๆอะไรแบบเนี้ย รับรองค่ะว่ามีโอกาสที่จะมีทรายในการที่จะเปิดตัวเปิดเผยขึ้นมาได้บ้างแล้ว
อืม
นะ
อย่างหลานตอนนี้ก็อายุประมาณ2
ใช่
ขวบอย่างเงี้ยมีโอกาสได้เจอไหมคะ
ปล่อยเขาไปค่ะนี่กะจะให้ หลานเขาแบบ มีแฟนและแต่เด็กอะว่าง่ายๆต่อเลยค่ะ
ค่ะ สุขภาพเป็นไงคะ
สุขภาพให้ระมัดระวังค่ะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ ตอนนี้ดาวเกตทับลัคน์ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะที่พจรไม่ค่อยลง เขาเรียกว่าที่พจรลงเท้ากันเยอะหน่อยนะคะ
รองเท้า
ให้ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองดีๆ
ค่ะ
แล้วมามฤตยูการที่เขาอยู่ในวินาศเนี่ยอันนี้สำคัญ อย่างที่บอกนะคะว่าวินาศมันอาจเป็นเรื่องของการหาไม่เจอดาวมฤตยูคือเรื่องของความเรื้อรัง เพราะฉะนั้นเนี่ยโรคที่มีอาการเรื้อรังต่างๆแล้วมันหาไม่เจอว่ามันเป็นเพราะอะไร
อืม ค่ะ ค่ะ
อันนี้มันลำบากใจเรานิดหน่อยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นให้มีสติตรวจสอบตัวเองเรื่อยๆ check up ร่างกายทุกปี แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆค่ะ ภูมิแพ้ปอดซีสในร่างกายหรือก้อนเนื้ออะไรพวกนี้อันนี้ต้องตรวจสอบเช็คกันให้ดีค่ะ
อืมแล้วก็ทำบุญหมั่นทำบุญเรื่อยๆเดี๋ยวเราไปแก้แล้วเสริมเลยจ้า
โอเคแก้และเสริมกันเลยดีกว่า ข้อแรกนะคะ การเรื่องแก้และเสริมขอพูดในเรื่องของการเสริมก่อนละกัน เพราะว่าจริงๆแล้วเมถุนน่ะภาพรวมเป็นดวงที่ดีมากพอสมควรค่ะขึ้นมากนะคะ
ค่ะ
การเสริมข้อแรกสีอะค่ะเป็นสี glitter ได้เลย สีส้มได้นะคะ
ค่ะ
มีวิ้งวับมีแวววาวได้นะคะ สีเขียวได้ สีเขียวก็ดีนะคะ
ค่ะ
ในเรื่องแหวนในเมื่อราหูย้ายแล้วไปอยู่ในจุดที่เรามองว่าเราต้องการให้ท่านช่วยเหลือ
ค่ะ
นะราหูย้ายการที่มีแหวนราหูถือว่าดี ซึ่งมีร้านร้านหนึ่งอันนี้ recommend จริงๆสำหรับเรื่องแหวนราหูก็คือ
ร้าน Rituary นะคะเดี๋ยวจะขึ้น
ใช่ค่ะ
QR code ไว้ให้ติดต่อด้านล่างนะคะ
เพราะว่าแหวนอันนี้ค่ะไม่ว่าจะทรงรูปร่างของแหวนรวมไปถึงอักขระที่อยู่ในแหวนเนี่ยคือบ่งบอก คือทุกอันนะคะเป็นการบูชาพุทธคุณ ของราหูนะคะก็จะทำให้คุณน่ะได้โชคได้ลาภเสริมมหาโชคมหาลาภให้กับงานของคุณเงินของคุณการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณให้เป็นในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะแล้วอย่าลืมนะคะต้องไหว้ราหูในช่วงที่ราหูย้ายด้วยจะไหว้ในวันที่17ก็ได้หรือ18ก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ในช่วงประมาณบวกลบ3วันตรงนั้นก็ได้นะคะหรือไหว้คืนวันพุธหรือวันเสาร์ก็ได้ค่ะเพราะว่าวันเสาร์ก็คือเป็นคู่มิตรของราหูอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
นะ คราวนี้
ซึ่งอยากแนะนำร้านนี้เพราะว่าแหวนราหูของเขาอะค่ะลงอักขระกับพระโดยตรงเลยเป็นพุทธคุณสายขาว
ใช่เป็นพุทธคุณจริง ใช่ค่ะในส่วนของการทำบุญนะคะการทำบุญเนี่ยยังไงก็ตามพยายาม ทำบุญอย่างต่อเนื่องสำหรับชาวเมถุนนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการใส่บาตรสวดมนต์ถือศีลภาวนาเอาเท่าที่คุณได้เอาเท่าที่คุณไหวแต่ให้ทำเป็นประจำหรือการทำบุญให้กับ บ้านพักคนชรามูลนิธิต่างๆคุณจะทำบุญวันละ9บาท9บาท9บาทอันนั้นก็ไม่ติดนะคะทำเล็กๆน้อยๆเหมือนหยอดกระปุกสะสมบุญอันนี้อยากให้ชาวเมถุนได้ทำค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะก็ยังไงก็ขอให้ลัคนาราศีเมถุนทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ